ชุมชนเกษตรอัตลักษณ์ คือแนวทางการใช้ชีวิตที่สมดุลกับธรรมชาติ บ้านบ่อน้ำร้อน ตำบลทุ่งนุ้ย จังหวัดสตูล เป็นหนึ่งในตัวอย่างความสำเร็จของการพัฒนาแบบยั่งยืน
ชุมชนสีเขียวแล้วก็เกษตรอัตลักษณ์เนี่ยมันมีประเด็นอื่นๆที่เชื่อมโยงกันคือการเกิดก่อด้วยความเป็นชุมชนเองแล้วก็นำไปสู่ความเป็นเครือข่ายไม่ใช่การมาตั้งคณะทำงานมาตั้งประธานมาตั้งกรรมการเพื่อสร้างเครือข่ายมันมีวิธีการเกิดที่ย้อนกลับเป็นโครงสร้างครอบครัวไปสู่โครงสร้างครอบครัวใหญ่เป็นชุมชนจัดการตนเองพี่มองเสมอว่าชุมชนเกษตรอัตลักษณ์เป็นชุมชนที่ยั่งยืนเพราะเติบโตก่อเกิดด้วยตัวเองเพราะฉะนั้นเมื่อมีภาวะใดเกิดขึ้นมันก็จะมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงด้วยตัวเองขับเคลื่อนไปได้โดยที่มันสามารถส่งต่อรุ่นต่อรุ่นได้ค่ะใช้คำว่าชุมชนเกษตรอัตลักษณ์ก็จริงแต่มันเชื่อมโยงทั้งเรื่องการท่องเที่ยวเรื่องของธรรมชาติบางคนเข้ามาเรื่องการท่องเที่ยวแต่ตอบโจทย์เศรษฐกิจชุมชนอย่างตำบลน้ำร้อนเรามีบ่อน้ำร้อนซึ่งเป็นเรื่องของการท่องเที่ยวมีเรื่องของน้ำตกแต่ว่าเราก็มีเรื่องของอัตลักษณ์ด้านผลไม้ทุเรียนเนี่ยเป็นอัตลักษณ์ที่ชัดเจนแต่ผลไม้อื่นๆก็เป็นภาพรวมเป็นวิถีเกษตรภาพรวมที่เรียกว่าวิถีเกษตรผสมผสานแต่มีอัตลักษณ์เป็นของตัวเองเพราะว่าวิถีวัฒนธรรมมันครอบคลุมความเป็นอัตลักษณ์ของการเกื้อกูลคนเข้ามาก็มีความสุขเพราะความเกื้อกูลมันไม่ได้เกื้อกูลเฉพาะคนในชุมชนมันเกื้อกูลผู้ที่เข้ามาเยี่ยมชมผู้ที่เข้ามานำเศรษฐกิจมาสู่ชุมชนด้วย
ความพิเศษของพื้นที่ที่ไม่เหมือนที่อื่น ทำให้ผลไม้ พืชเกษตร หลากหลายชนิดที่ปลูกในพื้นที่มีความโดดเด่นในเรื่องของรสชาติ เพราะปลูกในแหล่งน้ำพุร้อนที่มีแร่ธาตุที่อุดมสมบูรณ์ ทำให้มีรสชาติอร่อย และเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว โดยเฉพาะทุเรียนที่ปลูกมาตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายาย จนถึงปัจจุบันมากกว่า สองร้อย ปี
ทุเรียนบ้านกับเป็นเอกลักษณ์ของท้องถิ่นของตำบลทุ่งนุ้ยหมดเลยครับคือมันมีหลากหลายอ่าบางต้นมันมีหยุ่มเปียกหยุ่มแข้งหยุ่มเลื่องหยุ่มข้าวซึ่งรสชาติทุเรียนบ้านนี่มันจะแตกต่างกันไปมันเป็นอัตลักษณ์ของของแต่ละต้นครับมันมันไม่เหมือนกันครับมีอายุยืนครับนี่พิเศษมากกว่าเพื่อนมีต้นนึงประมาณสักสองร้อยสามร้อยปียังมีครับ
อีกอย่างหนึ่งเกี่ยวพันในเรื่องของบ่อน้ำร้อนซึ่งมันมีเรศาสตร์สามารถไปขยายทำให้ทุเรียนในพื้นที่นี้มันมีรสชาติที่ว่าดีกว่าที่อื่นๆเป็นเอกลักษณ์ของที่นี้ครับ
เบื้องหลังความสำเร็จของชุมชนเกษตรอัตลักษณ์ไม่ได้เกิดจากคนเพียงคนเดียว แต่มาจากการทำงานร่วมกัน ระหว่างผู้นำชุมชน และการสนับสนุนจากหน่วยงานต่างๆ
ผมก็เลยเข้าไปมีส่วนร่วม ในเรื่องของการอนุรักษ์ป่าไม้ใช่ไหม อนุรักษ์ในเรื่องของพืชพันธุ์ทุเรียนที่ว่าก็ก็แก่ๆที่ว่าเอามาขยายพันธุ์เพื่อสืบทอดอย่าให้มันสูญหายไปซึ่งไม่ใช่เฉพาะทุเรียนไม้ป่าพื้นอื่นที่ว่ามันกำลังจะกลายสูญพันธุ์ไปทางกลุ่มนี้ก็รักษาและขยายผล แล้วก็แจกไปคนในหมู่บ้านนี้ได้เอามาปลูกแล้วก็เพื่อให้มันขยายพันธุ์สืบต่อไปอย่าให้มันสูญหายไป
มีหน้าที่ประสานดึงหน่วยงานภาครัฐเข้ามาช่วยเหลือกลุ่มได้ขับเคลื่อนของกลุ่มจะไปได้ง่ายเห็นตอนนี้วชชเขาสนับสนุนเรื่องพืชสมุนไพรเรื่องพันธุ์ขิงมีการสนับสนุนมีวิทยากรให้มีครูมาสอนให้เรียบร้อยครับกศนเขาก็สนับสนุนรูปแบบที่ว่าสินค้าผลิตภัณฑ์นั้นแพ็กเกจจิ้งอะไรส่วนมากเขาจะมีการสนับสนุนมาถึงการนั้นแหละด้านความคิดด้านการทำนุนมันจะมีทุกทุกหน่วยงานเลย
การเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ส่งผลต่อชุมชนในหลายด้าน ทั้งด้านเศรษฐกิจ สังคม และสิ่งแวดล้อม
รายได้เพิ่มขึ้นค่ะ ได้ความรู้จากเข้ากลุ่มนี้ก็คือเอาไปใช้ในสวนตัวเองแล้วก็ให้เพื่อนในหมู่บ้านรับรู้ด้วยค่ะ ในสวนเราก็มีการทำให้ถูกวิธีถูกต้องค่ะ
ปีแรกทุเรียนบ้านโยกิโลสิบถึงสิบห้าบาทครับปีที่สองขึ้นมาโยในราวยี่สิบห้าถึงสามสิบตอนนี้ห้าสิบถึงหกสิบแล้วครับณปัจจุบันนี้คนจะมาหาทุเรียนบ้านหมากว่ามาตรงเหตุผลก็คือทุเรียนบ้านหนึ่งมันไม่มีสารเคมี ทุเรียนทีนี้ครับถ้ามาได้คือปลายปลายเดือนสิงหาทุเรียนจะเริ่มเขาเรียกว่าบ้านเราเขาเรียกว่าซ้อนเล่นสิงหาไปต้นเดือนกรกฎานั้นจะเล่นมากเลยจะเริ่มเล่นเล่นที่ปลายเดือนกรกฎาถ้าว่าอยากจะมาเที่ยวบ้านน้ำร้อนไม่มีน้ำพุมันมีน้ำตก มันมีสิ่งอัตลักษณ์ในวิถีสตูลสีเขียวของตำบลทุ่งนุ้ยครับ
พึ่งพาอาศัยกันในหมู่บ้านช่วยเหลือเกื้อกูลกันดีครับก็เชิญเชิญพี่น้องมาหมู่บ้านเกษตรอัตลักษณ์เราได้อนุรักษ์พืชพันธุ์ผลไม้กำลังจะสูญหายไปที่เอามาขยายสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับพี่น้องเป็นหมู่บ้านที่ร่มรื่นมีป่าไม้บ่อน้ำร้อนมีน้ำตกมีแหล่งท่องเที่ยวหลายๆแหล่งที่สามารถจะให้พี่น้องได้มาเยี่ยมชม
อยากจะฝากก็คือการดูแลรักษาทรัพยากรธรรมชาตินะ เพราะวิถีโลก วิถีสังคม วิถีคนน่ะ มันเติบโตมาจากธรรมชาติ เราก็ควรจะดูแลรักษาทรัพยากรธรรมชาติในทุกมิติที่จะควบคู่ไปกับการดูแลตัวเอง การดูแลชุมชน แล้วก็การฟื้นเศรษฐกิจ
บ้านบ่อน้ำร้อน ตำบลทุ่งนุ้ย ได้พิสูจน์แล้วว่า การพัฒนาชุมชนเกษตรอัตลักษณ์เป็นไปได้จริง ขอเพียงทุกคนร่วมมือกัน วันนี้เราได้เห็นแล้วว่า การสร้างชุมชนที่ยั่งยืนไม่ใช่เรื่องไกลตัว แต่สามารถเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆ สิ่งที่อยู่ใกล้ตัวเรา